สวัสดีครับ มาพบกันเหมือนเดิมเลยนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ EP นี้นะครับ มาให้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ 0966614848 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับ กล่องเดิมๆนะครับ ปี 2500 ครับผม นี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 1 นะครับ นี่พร้อมกล่องนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 2 นะครับ เป็นพระกุนะครับ เป็นพระพุทธชินราชใบเสมานะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 2 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 3 นะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดนะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดเก่านะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเตียง หลวงพ่อพิษประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับ ลักเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 3 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 4 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ รุ่นแรกครับผม องค์นี้องค์ที่ 4 ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 5 นะครับ นี่เลยเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 5 นะครับ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ครับผม นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 6 นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ ใครรู้ที่จัดไปนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ มีคราบไข่เดิมๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 7 นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ นี่นะครับ ได้สี่ชายนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 7 นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 8 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ หลังเป็นรูปหลวงพ่อนะครับ องค์นี้องค์ที่ 8 ครับผม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 9 นะครับ นี่เลยเป็นพระหล่อโบราณนะครับ ไม่รู้ออกที่ไหนนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ องค์นี้องค์ที่ 9 ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่10นะครับ เป็นงบน้ำอ้อยนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินนะครับ เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะครับ องค์นี้องค์ที่10นะครับ ขนาดเท่าเหรียญ10นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่11นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับ เหรียญฉลุนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ เอ้ยเนื้อกระไหล่เงิน เนื้อทองแดงกระไหล่เงินขออภัยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ยาขัดแดงแดงเดิมๆเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่12ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13นะครับ จะเป็นเหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่13นะครับ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่ครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่14นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะผสมนะครับ สายใต้นะครับ นี่ ปิดตาสายใต้นะครับ องค์นี้องค์ที่14นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่15นะครับ นี่ดีกว่า นี่ดีกว่าเป็นพระกิ่งนะครับ เนื้อผงนะครับ น่าจะเป็นแม่ชีบุญเรือนปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่15ครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่16นะครับ นี่นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พิมพ์อะไรเอ่ย อันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่16นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่17นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อชินนะครับ หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่17นะครับ องค์ละ300 บาทนะครับ4องค์ 1,000นะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่18นะครับ นี่นะครับ พระกิ่งจีนนะครับ ไม่รู้ออกที่ไหนเช่นกันนะครับ เก่าเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่18นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่19นะครับ เป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินเงินนะครับ องค์นี้องค์ที่19นะครับ พระกุเนื้อชินเงินนะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่20นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญรูปไข่หลวงปู่ทิมเนื้อทองแดง องค์นี้องค์ที่20ครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่21นะครับ พระปิดตานะครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยม แต่ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่21นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 22 นะครับ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 22 นะครับ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 23 นะครับ นี่นะครับ พระกิ่งนะครับ วัดสุทัศน์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 23 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 24 นะครับ นี่เป็นพระคล้ายๆพระชัยวัฒน์นะครับ นี่นะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 24 นะครับ ใครรู้ที่ใครชอบจัดไปนะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 25 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระนาคเป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ปกโพนะครับ เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 25 นะครับ องค์ต่อไปครับผม องค์ที่ 26 นะครับ นี่ดีกว่าเป็นจอบหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นจอบนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ จอบพ่อเดิมนะครับ องค์นี้องค์ที่ 26 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 27 นะครับ นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปพิมพ์หยดน้ำนะครับ นี่นะครับ เจ้าคุณศรีสนนะครับ 2485 นะครับ องค์นี้องค์ที่ 27 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 28 นะครับ พระปิดตานะครับ 4 กรหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ นี่จานด้านหลังด้วยเนื้อชินนะครับ องค์นี้องค์ที่ 28 นะครับ องค์ต่อไปครับผมองค์ที่ 29 นะครับ นี่นะครับ เป็นบางขุนพรหมพร้อมกล่องเดิมๆอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 29 นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ 30 นะครับ นี่นะครับ เป็นตะกรุดเช่นกันนะครับ ยาวประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ มีอั่วด้านในนะครับ สายพิจิตรนะครับ องค์นี้องค์ที่ 30 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ มาชมองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่ 31 นะครับ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อครึ่งองค์นะครับ เป็นพระสังกัจจายหล่อครึ่งองค์นะครับ น่าจะวัดสุทัศน์เช่นกันนะครับ 24 กว่านะครับ องค์นี้องค์ที่ 31 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 32 นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรุ่นแรกครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 32 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 33 นะครับ เอาเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ ตะกรุด2ดอกนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่33นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่34นะครับ เป็นพระกุเช่นกันนะครับ เนื้อชินเงินนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่34นะครับ ใครรู้ใครชอบจัดไปนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่35นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลงรักเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่35นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่36นะครับ นี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่36นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่37นะครับ <coughs> เป็นพระกุเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เหมือนคล้ายๆพระล่วงยืนนะครับ นี่นะครับ เนื้อชินสนิมแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่37นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่38นะครับ เป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ปั๊มเป็นหลังแบบนะครับ องค์นี้องค์ที่38องค์ต่อไปครับ องค์ที่39นะครับ พระกิ่งเก่าๆอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่39นะครับ นี่มีรอยจานนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่40นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะครับ ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ เนื้อชินนะครับ องค์นี้องค์ที่40นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่41นะครับ เป็นเหรียญธรรมจักรหลวงพ่อธรรมจักรนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่41นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่42นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อทองเหลืองพิมพ์คอตึงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่42นะครับ พิมพ์คอตึงนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่43นะครับ นี่เลย เป็นพระปิดตานะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่43นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่44นะครับ นี่นะครับ เป็นพระวัดพับนะครับ พิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่44นะครับ วัดพับพิมพ์เล็กนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่45นะครับ เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลงรักเดิมๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ 45 นะครับ นี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 46 นะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สภาพผ่านการใช้มานิดนึงนะครับ นี่นะครับ แต่เนื้อปึกเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่ 46 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 47 นะครับ จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ ขี่ปลาครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 47 ครับ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 48 นะครับ เป็นนางพญานะครับ พิมพ์เข้าตรงนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แร่นะครับ เม็ดแร่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อออกสีเทามอยนะครับ เทาอมเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่ 48 นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ 49 นะครับ นี่นะครับ เป็นหลวงปู่เผือกนะครับ พิมพ์ขุดสระใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่ 49 นะครับ หลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสระใหญ่นะครับ องค์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ องค์ที่ 50 นะครับ นี่ดีกว่าเหรียญหล่อเก่า เหรียญหล่อเก่านะครับ ไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ 50 นะครับ องค์ละ 300 บาทนะครับ 4 องค์ 1,000 นะครับ ส่งฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านใดสนใจอย่าลืมโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาได้นะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ